เทวสถานอุทยานพระพิฆเนศ อำเภอคลองเขื่อน จังหวัดฉะเชิงเทรา เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่ง ของจังหวัด น่าเที่ยวมากครับ เป็นพระพิฆเนศ ทรงยืนองค์ใหญ่ อลังการงานสร้าง ติดกับแม่น้ำบางปะกง ถ้าจะไปต้องไปช่วงวันธรรมดา ถ้าไปเสาร์อาทิตย์ คนเยอะมากครับ ไปกราบไหว้นมัสการ องค์ท่านเพื่อให้เป็นสิริมงคล กับตัวเองและครอบครัว สำหรับสายมู เชิญนะครับ มีของขายมากมายในอุทยาน